สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำร้านเนื้อย่างนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก็ให้เราไปหาที่ที่เราจะตั้งร้านเลยนะคะทุกคนจะเอาตรงไหนก็ได้นะ แต่ขอให้แบบพอดีกับร้านที่เราจะทำนะคะทุกคน ถ้ากว้างๆได้ก็ยิ่งดีเลยนะ เราจะเอาเป็นแถวๆข้างๆร้านสะดวกซื้อแล้วกัน ตรงนี้นะข้างๆเลย ให้เรากดเมนู กด prop แล้วก็เดี๋ยวเราหันข้างก่อนนะ เพราะว่าเราจะตั้งร้านสำเร็จรูปก่อน กด Garden เลื่อนลงมาค่ะ กดแผง food นะ food อันนี้เลย แล้วก็ให้เราเอาติ๊กถูกอันแรกออก เพื่อที่เวลาเดินชนจะได้ไม่ขยับนะ แล้วเราก็กดขยับร้านนิดนึงนะ เผื่อมันอาจจะแบบไกลเกิน อยากได้ใหญ่ๆกว่านี้ก็กดใหญ่ๆกว่านี้นะ แล้วก็ปรับให้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางเนื้อเนี่ยมันจะได้แบบดูสมดุลกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตัวร้านแล้วนะ ต่อมาให้เรากดมาที่คำว่า cooking food นะคะ เราจะทำเนื้อนะคะทุกคน และกดที่เนื้ออันนี้เลย เราก็ปรับให้เนื้อเนี่ยก้อนใหญ่ๆขึ้นนะ เอาประมาณไซส์นี้แล้วกัน แล้วก็เวลากดขึ้นเนี่ย ให้กดกดขึ้นให้หมดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดให้เห็นแต่เนื้อนะ แต่ว่าให้ถาดเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางเนื้อไปเรื่อยๆเลยนะ วางจนกว่าเนื้อเนี่ยมันจะเต็มแผงเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เนื้อนี่ก็เต็มแผงแล้วนะคะทุกคน ต่อมาเราจะทำไฟนะคะ ก็คือให้กดมาที่ตรงนี้ และกดอันแรกเลยค่ะ มันก็จะเป็นไฟลุกขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็กดเรียงไฟให้อยู่ตรงเนื้อแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ใช้แค่3อย่างนะคะ ต่อมากดเมนู กด Chara Edit กด Item แล้วกดตรงนี้เลยนะคะทุกคน เราจะทำเป็นที่แบบท่ามีดนะ ท่าหั่นมีด ท่าหั่นเนื้อสิกดท่านี้เลย มันก็จะเป็นท่าแบบท่าหั่นเนื้อแบบนี้นะคะทุกคน จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นวิธีทำร้านเนื้อแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ใช้วัตถุดิบของ3อย่างนะคะทุกคน ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าเราทำได้เราก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน